สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เสียงดีขึ้นแล้วไม่ไอไม่เจ็บคอนะคะ ไม่มีอาการ ไข้หนาวอะไรแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็มาดื่ม กาแฟแบบอเมริกาโน่ long shot เนาะ เราก็มีขนมด้วยขนมไทยๆโบราณนะ บ้านเราเขาก็เรียกขนม เดี๋ยวนะ ข้าวต้มหัวงอกก็ได้ แต่ถ้าเป็นข้าวต้มก็คืออีกอย่างหนึ่งจะใส่กล้วยด้วยเนาะ แต่อันนี้เป็นเขาเรียกขนมต้มขาวเนาะข้าวต้มขนมต้มขาว มีต้มขาวต้มแดงเนาะ ต้มขาวต้มแดง ต้มแดงก็ทำด้วยแป้งข้าวเหนียวสีดำๆม่วงๆล่ะเนาะ อันนี้ข้างในก็จะเป็นน้ำตาล บางทีข้างในก็จะเป็นไส้พวก น้ำตาล นะผัดคลุกกับ น้ำตาลผัดคลุก เขาเรียกอะไรนะ น้ำตาลผัดคลุกกับมะพร้าวทึนทึก แล้วเอามา ปั้นเป็นลูกๆ แล้วก็ยัดใส่ในแป้งข้าวเจ้าตัวนี้นะจ๊ะแป้งข้าวเหนียวตัวนี้ เพื่อนพิมก็ไม่เก่งเลยนะเรื่องขนม แต่รู้ว่าสมัยเป็นเด็กๆอ่ะ แม่เขาจะแบบ พาทำเนาะเป็นขนมบ้านๆที่แบบบ้านนอกอ่ะเขาก็ทำแค่ไม่กี่ครั้ง เราก็จำได้ เพียงแต่ให้เราทำเองอ่ะ เพราะมันต้องนวดแป้งเองโม่แป้งเองอะไรหมดเมื่อก่อนเนาะ เราก็ทำไม่ได้ เพียงแต่ช่วยเขาเป็นลูกมือนะคะ อันนี้ก็เขาเรียกอะไรนะขนมเทียนไส้เค็มนะ หรือขนมเข่ง <laughs> ขนมเข่ง แต่เขาบอกว่าขนมเทียนไส้เค็มมันจะใส่พริกไทยพวกอะไรด้วย นะพูดเยอะเสียงจะอู้อี้อีกละ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพื่อนยังมี ติดในลำคอนิดๆนะคะ เหมือน คุยคุยปุ๊บมันจะไอ จิบกาแฟเนาะแต่วันนี้ก็รู้สึกตัวแล้วล่ะว่า เราดีขึ้นมากก็ เนี่ยทานขนมที่มีความหวานนิดนึงแล้วก็ ความอยากเอาง่ายๆ ทั้งมะพร้าวอะไรพวกนี้เนี่ย มันก็ยังไม่ดีนักหรอกถ้าเราทานอ่ะเนาะ จะทำให้เราไอได้ เพราะเสียงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ เพื่อนๆมาทานกาแฟกันเนาะมื้อเช้าของเราลูกใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ย ก็ทานได้อยู่ ใช่ค่ะเพื่อนๆดู กัดละ <laughs> ข้างในอ่ะ ไม่ได้เป็นน้ำตาลก้อนๆอย่างเดียว มีไส้ด้วยนะคะ อย่างที่บอก คือมีไส้ เอามาผัดกับมะพร้าวทึนทึกเนาะ รสชาติดีค่ะเพื่อนๆ ถ้าเป็นน้ำตาล ก้อนๆตัดแล้วก็เอามาใส่อ่ะ มันไม่อร่อยเพราะว่ามันกัดเข้าไปก็เจอแค่น้ำตาล แต่นี่มันมี มะพร้าวด้วย ก็อร่อยดีนะคะ ไม่หวานเกิน น่าทานน่าทานดี คนเราเวลาป่วยๆก็จะนึกถึงอะไรที่แบบนึกอยากทานอะไรเนาะ ก็ถ้าได้ทานก็ รู้สึกว่า ดีขึ้น เหมือนจะหายอะไรประมาณนั้นเลยนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะเพื่อนพิมพ์ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆเอาไปทานกาแฟก่อนเนาะสวัสดีค่ะ